คือชีวิตตอนนี้คือดีแบบดีมากทำอะไรได้เร็วขึ้นมากๆเลยนะไม่ต้องกังวลเรื่องผิวทุกอย่างมันดูแบบมันดูง่ายมันดูสดใสไปหมดเลยอ่ะ
อืม อืม แล้วพอมาตอนเนี้ย
อืม
ดีเลยแบบดีเลย feel ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกตกใจอะถ้าย้อนไปดูรูปแต่ก่อนอะรู้สึกแบบอุ๊ยมีเรื่องคุย
อืม
<laughs> รู้สึกแบบมีเรื่องให้เพื่อนแบบคุยกับเพื่อนแบบแกดูหน้าฉันสิเมื่อก่อนกับตอนนี้คือชีวิตตอนนี้คือดีแบบดีมากทำอะไรได้เร็วขึ้นมากๆเลยนะไม่ต้องกังวลเรื่องแบบเรื่องผิวใช่ปะพอมันไม่กังวลเรื่องผิวอะทุกอย่างมันดูแบบมันดูง่ายมันดูสดใสไปหมดเลยอะตื่นเช้ามาอุ๊ยอยากทำงานจังแต่งหน้าไปทำงานแต่งหน้าก็เร็วเพราะว่ามันไม่ต้องมานั่งแบบจ้องสิวเนาะว่าแบบฉันจะไปกลบมันยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยชีวิตดีทุกวันนี้ไม่เครียดเลยไม่ต้องคอยแบบหลบหน้าหลบตาใครอ่ะเออมันดีอ่ะดีมากๆ
อุ๊ย อืม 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 สิวหายแล้วอะเหมือนทุกอย่างมันดีขึ้นแบบชัดเจนเป็นรูปธรรมอะเป็นในเรื่องของเวลาที่ลดลงความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นไหนจะแบบไปเที่ยวได้อีกแบบฟังแล้วแบบดีใจด้วยอะ
ใช่แต่สิ่งที่รู้สึกแบบมันดีดีที่สุดเลยคือการที่เราได้มีความรู้แล้วเราไปบอกต่อคนอื่นได้จะบอกว่าเชี่ยวชาญก็ไม่หรอกอย่างน้อยเรามีความรู้มี
อืม
step อะว่าควรจะต้องแบบดูแลตัวเองยังไงแนะนำใครยังไงบ้างนี่คือสิ่งที่รู้สึกว่าดีที่สุด
เอาจริงๆนะรักภูมิใจแทนบริษัทคุณยีนมากเลยอะเป็นคนที่แบบ service mind ดีมากดีทั้งกับลูกค้าแล้วก็ดีทั้งกับเพื่อนร่วมงานอะคือคุณแม่ของบริษัทจริงๆเออเออแบบสุดจริงแบบดีดีมากเลยแล้วตอนนี้ถือว่าเที่ยวฉ่ำหรือยัง
น้องๆน้องๆเที่ยวเที่ยวก็ออกเที่ยวแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยเพราะว่าติดขี้เกียจไปแล้ว <laughs> ติดอยู่บ้าน
อ๋อ